สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภครับ มาดูกันว่าแผนที่ชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โทนพลังงานทิศทางนะครับ จะเป็นอย่างไร จะมี จะมีสิ่งใดนะครับ หรือจักรวาลจะมอบแนวทางอะไรให้กับคุณนะครับ ก็ลองมาดูกัน ชาวราศีพฤษภครับ วันที่ที่ผมขึ้นให้นะครับ เป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาวันที่มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ แต่ถามว่าคุณดูได้ไหม คุณดูได้นะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมเชื่อถึงว่าผมจะเป็นนักอ่านไพ่ก็ตาม แต่ผมเชื่อใน ในพลังงานนะครับ พลังงานในที่นี้คือพลังงานจากตัวเรานะครับ ความทุ่มเท แล้วก็ความเชื่อที่เราผลักดันชีวิตของเราไปได้ครับ แล้วก็มุมมองที่เรามีต่อชีวิตของเรานะครับ ลองมาดูกัน ชาวราศีพฤษภครับ แผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ขอจักรวาลมอบแนวทางเส้นทางให้ด้วย King of Cups ครับ พลังงานของคนที่มีวิสัยทัศน์ มีมุมมอง มีการเติบโตนะครับ ในทุกๆด้านของชีวิตก็ได้ หรือสภาวะอารมณ์ของคุณนะครับ ความรู้สึกบางอย่างของคุณนำทางคุณสู่การเติบโตของชีวิต The World ครับ พฤษภ ด้วยความพฤษภเนาะ เป็นพลังงานของธาตุดิน ความมั่นคง การเงิน ความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณแบบปรับพลังงานของตัวคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์จากข้างในได้ จากจิตวิญญาณภายในของตัวคุณได้ จากความรู้สึกของตัวคุณได้ เงินของคุณ คุณจะดึงดูดเงินได้อย่างมากมาย ทั้งจากงานที่คุณทำ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่า The World ในตำแหน่งที่สองที่ผมตั้งไว้เนี่ย คือกระแสการเงินหรือตำแหน่งการเงินของคุณนั่นเอง คุณจะดึงดูดเงินนะครับ คือตราบใดที่คุณมีพลังงานที่ดีอ่ะ คุณดึงดูดเงินเข้ามาเยอะมากๆนะครับ มี Devil ขึ้นมานะครับ อืม มี Four of Cups ขึ้นมานะครับ แต่บางคนนะครับ อาจจะไม่ได้มีความสุขกับที่บ้านอะไรแบบเนี้ย พลังงานในบ้าน โทนพลังงานในบ้านของคุณ มันบางคนนะ สำหรับบางคน บ้านอาจจะไม่ใช่ที่ที่แบบที่คุณมีความสุขอะ ในลักษณะประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะ Four of Cups คือตำแหน่งของบ้าน บางคนมีบาดแผลในบ้าน บางคนมีปมปัญหาในบ้าน ในวัยเด็ก บางคนมีความสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆ ที่มัน มัน มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น ดราม่าอะครับหรือ หรือปมที่คุณต้องแก้ที่มันเป็น shadow work ของคุณ หรือคุณต้องกลับเข้าไปแบบ ยอมรับใช้ความรักในการฮิลแต่บางคนก็แบบใช้ความรักในการฮิลไม่ได้นะครับ คุณอาจจะมีการแบบต้องออกมาหรืออีกอย่างหนึ่งเลย Four of Cups คือ Four of Cups มันเป็นอะไรที่แบบมันยึดติด คุณแค่ต้องยอมรับเขา และ อโหสิกรรมให้เขาจริงๆอะไรแบบนั้น ในเรื่องงานนะครับสำหรับบางคนชาวราศีพฤษภอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าคุณปรับโทนพลังงานของคุณได้นะ คุณจะดึงดูดกับสิ่งดีๆ เยอะมากๆ แต่ถ้าคุณปรับไม่ได้ คุณจะวนลูปติด Energy Devil ทันที Energy ของความกลัว Energy ของความ เบื่อ Energy ของแบบ อะไรที่มันเป็น toxic ทั้งหมดเลย และความคิดของคุณบางอย่างมันเป็น toxic ต่อตัวคุณเองด้วยนะครับ คุณอาจจะต้องลองสังเกตดู ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ ผมไม่ได้แบบบอกเป็นคนที่คุณเป็นคนคิดลบนะ เพราะว่าผมก็เป็น ทำไมผมถึงบอกแบบนี้ เพราะว่าความคิดของเรา มันเกิดขึ้นตลอดเวลา มันเป็นไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เนาะที่แบบ เฮ้ย มันจะมีความคิดดีๆ ความคิดบวกเกิดขึ้นมาตลอดเวลา มันไม่ได้ครับ ความคิดบวกเนี่ย มันเกิดขึ้น เมื่อความคิดไม่ดีอะครับ มันเกิดขึ้นมา เมื่อคุณมีสติ คุณเห็นความคิดที่มันเป็นลบขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วคุณลองใส่ความคิดดีๆลงไป นั่นแหละครับ ทำให้คุณแบบ มีสติ คุณถึงเห็นว่า เออ ฉันเป็นคนมีความคิดลบนะ อะไรแบบนั้น ขอดูเพิ่มเติมหน่อยแผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้าเป็นอย่างไร Queen of Coins ครับ Queen of Coins มาอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้ของคุณมันอาจจะมาพร้อมกับ เขาเรียกว่า เงินนะครับ หรือหน้าที่ หรือ ผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ ขอ clarify หน่อย clarify เป็น The Hermit ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ ผมรู้สึกว่าคุณโสดอะดีอยู่ ในปีหน้า มันอาจจะมีความเหงาเงาบ้าง มันอาจจะมีความแบบ อะไรแบบ โดดเดี่ยวบ้าง แต่คุณสามารถใช้เงินเปย์ตัวเองได้นะ คุณสามารถใช้เงินเปย์ความสุขของตัวเองได้ คุณสามารถใช้เงินซื้อ การท่องเที่ยวให้ตัวเองได้ ดังนั้นผมมองว่าคนโสดในปีหน้าเนี่ย คุณก็อาจจะยังไม่ได้เลือกใครเข้ามา แต่คุณ เลือกที่จะรักตัวเองก็ได้ สำหรับคนมีคู่ผมมองว่ามันก็คือการวางรากฐานความมั่นคงของ step ต่อไปของชีวิตของคุณว่าจะแต่งงานไหมหรือจะอะไรยังไงดีนะครับสำหรับบางคนนะครับที่อยู่กันมานานมันก็เป็นความเคยชินละนะครับ มันเป็นความนิ่งๆ มันมีความเหงาเกิดขึ้นมาบ้าง มันมีความแบบ คิดเยอะขึ้นมาบ้าง เขาไม่สนใจเราไหมหรืออะไรแบบนั้นนะครับ มันก็อาจจะไปลิงก์กับบ้านที่คุณอยู่กันเป็นครอบครัวแต่งงานสามีหรืออยู่กันมานาน บางคนอาจจะเป็นแบบขออนุญาตนะครับ พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ได้ที่มันแบบอาจจะมีความรู้สึกว่าเออฉันนึกถึงเขาอะไรแบบนั้นเนาะ แผนที่ชีวิตสำหรับชาวราศีพฤษภในปีหน้าครับ แต่มันมีความโดดเด่นในเรื่องราวของเงินเข้ามาจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินสดหรือ ทรัพย์สิน การจัดการหรือเงินจากแหล่งอื่นๆ มันกำลังจะเข้ามาหาคุณ ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนเก่ง คนที่มีความสามารถก็ได้นะครับ ผมมองว่าในปีหน้า ในตำแหน่งที่สามครับ มันเป็นตำแหน่งของการเดินทางในระยะใกล้ๆ มันมีสองพลังงานที่ขึ้นมาคือ พาตัวเองออกไป อืม พาตัวเองออกไป พาตัวเองออกจากที่ตรงนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งเลย คุณอยากออก แต่คุณไม่กล้า คุณกลัว ประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นโทนพลังงานหรือทิศทางแผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้าเนี่ย มัน มัน มันแบบต้องตัวคุณแล้วแหละ ตัดสินใจนะครับ เส้นทางชีวิต มีสิบเหรียญขึ้นมา แปดถ้วยขึ้นมา ในตำแหน่งการงาน และในตำแหน่งที่หกเป็นงานที่คุณทำรูทีนงานอะไรบางอย่างของคุณ มันมีความแบบ มันมีความแข่งขัน มันมี เขาเรียก มันมีการเมืองในที่ทำงาน มีการแบ่งฝ่ายในที่ทำงาน ที่ทำงานเป็น toxic สำหรับคุณ อะไรแบบเนี้ยนะครับ สำหรับ สำหรับสิ่งที่ผมเห็นเนาะ มันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมา หรืออีกอย่างหนึ่ง คุณนะครับ ต้องแข่งขันเพื่อรับการโปรโมทก็ได้ คุณต้องทำ สู้ลุยเพื่อการโปรโมทก็ได้ แต่ Energy Five of Wands เนี่ยมันเป็น low vibration เพราะว่ามันเป็นการแข่งขัน มันเป็นการแบบ ฉัน ฉันต้องเอาชนะหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของคุณ กระเพาะอาหาร ความเครียด ไมเกรน นะครับ ทำไม ผมถึง รู้สึกแบบนี้ เพราะว่า Ace of Cups มันเป็นไพ่ของการแบบฉันจะ move on จากที่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันมาอยู่ในตำแหน่งการงาน ดังนั้นการงานของคุณในปีหน้านะครับ มันคือการพาตัวเองออกจาก อะไรที่มันเป็น toxic เกี่ยวกับงาน ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเปลี่ยนงานหรือเปล่าในปีหน้านะครับ แต่โทนพลังงานมันเหมือนกับว่าฉันพาตัวเองออกมา เมื่อคุณพาตัวเองออกมา มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบออกมาจากงานนั้น แต่พาตัวเองออกจากบุคคลที่มันเป็น toxic พาตัวเองออกจากความคิดหรือคำพูดของคนอื่นที่มันเป็น toxic ฉันแค่ไปทำงาน ฉันรับผิดชอบหน้าที่ของฉันเต็มที่ดีที่สุด ฉันแข่งกับตัวฉันเองอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนงานเสมอไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำคุณไม่ได้ชอบมันจริงๆ แต่คุณทำเพื่ออะไรบางอย่าง เพื่อเงิน เพื่ออะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณจะเหนื่อยและคุณจะทุกข์และคุณจะแหลกในการดึงดูดเงินนะครับ จริงๆแล้วคุณคาดหวังการเงินมากๆ ชาวพฤษภด้วยความพฤษภอ่ะ ฉันต้องมีหน้ามีตา ฉันต้องแบบกินของดีๆ ฉันต้องแบบอยู่ในสังคมที่ดี คือเป็นวัตถุนิยมคนหนึ่งเลยนะครับ มันก็เลยทำให้คุณติดกรอบของวัตถุนิยม ถามว่ามันผิดไหมสำหรับผมมันไม่ได้มีอะไรผิดหรือไม่ผิดอ่ะ คือเรายังเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ เรายังยังต้องใช้ความสำเร็จวัตถุเงินทองหรืออะไรแบบเนี้ย แต่คุณต้องหา balance ให้ได้ว่า เออ ถ้าเรายึดติดจนเกินไปนะครับ คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้นะครับ กฎแรงดึงดูดใช้กับความอยากไม่ได้ กฎแรงดึงดูดต้องใช้กับความรัก คุณต้องใช้ความรักในการดึงดูดเข้ามา ใต้สำรับเป็น Eight of Wands Eight of Wands คืออะไร คือชีวิตที่มันพุ่งขึ้นไป โอกาสการเดินทางต่างประเทศไปเรียนต่อไปทำงาน วีซ่าทำงานวีซ่าไปเรียนอะไรแบบเนี้ย มันมีแนวโน้มของการแบบ ไปเรียนต่อ ไปทำงานต่อ เปลี่ยนจากที่ที่เนี้ยไปที่ที่เนี้ย แล้วชีวิตของคุณพุ่งทะยาน มันเป็นแนวนั้นนะครับ เป็นแนวนั้นขึ้นมา ถามว่าการงานอย่างที่ผมแนะนำไปอ่ะ คือถ้าคุณทำงาน คุณทำมันด้วยความรักอ่ะ คุณไม่ได้ทำงานด้วยแบบ โอ๊ย ฉันไม่อยากทำ ฉันเหนื่อย แต่ฉันต้องทำ หรือฉันทำงานเพราะว่าฉันต้องใช้เงินอะไรแบบเนี้ย มันเป็น low vibration ทันที คุณต้องมีสติ คุณต้องใส่ความรักลงไปในการทำงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือทำอะไรก็ตาม ต้องใช้ความรักครับ เพราะว่าอะไร คุณจะดึงดูดการเงิน ความโชคดีทางการเงิน จากพลังงานของความรักหรือรักในสิ่งที่คุณทำ และชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงเติบโต หรือได้รับการโปรโมท มันมาจากความรักเหมือนกัน จริงๆ นะครับ อืม Two of Wands นะครับ การเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาหาคุณ เนี่ยลูกโลกนะครับ ผมมองเป็นการเดินทางท่องเที่ยวย้ายเคลื่อนย้ายประเทศไทยไปต่างประเทศหรือต่างประเทศมาไทยหรือการวางแผนไว้ก็ได้นะครับ มันอาจจะมีการวางแผนแผนที่ชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า แต่คุณอาจจะได้ไปปลายปลายปีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ในเรือนที่เก้าครับ มันอาจจะเป็นแบบด้วยความที่ชาวพฤษภเนาะการเงินใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็นในในเรื่องราวของ อ่า การศึกษาเรียนรู้ทางการเงินก็ได้ นะครับ หรือบางคนเนี่ย โชคดีของคุณคืออยู่ต่างประเทศ ก็ได้ จะได้เงินดีอะไรแบบเนี้ย คุณภาพชีวิตจะดีมากๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งที่ห้าเนี่ยผมลืมนะครับ เก้าถ้วยครับ คือคนที่มีความสุขกับชีวิต ถึงแม้ว่ามันจะมี Devil มันจะมี Ace of Cups มันจะมีไพ่การแข่งขัน แต่มันจะมีเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณเกิดขึ้นมา นั่นเอง เพราะว่าคุณรู้สึกได้ว่าชีวิตของฉันจะดี โอเค มันมีเรื่อง เรื่องราว everything เกิดขึ้น แต่ฉันเลือกที่จะมองในด้านที่ดี อะไรแบบนี้นะครับ ขอดูเพิ่มเติมครับ สำหรับชาวราศีพฤษภ โทนพลังงานทิศทางชีวิตในปีหน้าของคุณแผนที่ชีวิตในปีหน้า ความใจดีครับ ด้วยความใจดีของคุณ คุณเป็นคนที่มีแล้วแบ่งปัน คุณเป็นผู้ให้โดยแท้จริงนะครับ มันก็เลยทำให้คุณไม่ไม่ขาดแคลน แต่คุณอย่า คือกฎจักรวาลมันเป็นกฎของการให้และการรับใช่ไหมครับ คุณให้อะไรออกไป คุณส่งพลังงานอะไรออกไป คุณคิดอะไรออกไป มันคือการที่จักรวาลจะส่งสิ่งนั้นกลับมา คุณคิดด้วยความกลัว คุณคิดด้วยความอิจฉา คุณคิดว่าด้วยอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานด้านลบ มันก็จะกลับมาหาคุณ แต่ถ้าคุณแบ่งปันออกไปให้องค์ความรู้ให้สิ่งดีๆ ให้ความเมตตา ให้เงินนะครับ ออกไปโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้รับกลับมา คุณจะได้รับทันทีนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับว่าปีหน้าครับ คุณได้ไพ่เดวิลขึ้นมาอีกแล้ว ความล่อลวง สิ่งล่อลวง สิ่งยั่วยุ สิ่งแบบล่อลวงใจนะครับ งานเทาๆอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับ ขอดูหน่อย ไพ่ล่อลวงเนี่ย ด้วยความเดวิลเนาะ อะไรที่มันไม่สุจริต อะไรที่มันเป็นความลุ่มหลง หรือเนี่ยเสพติดวัตถุนิยม พฤติกรรมทางลบอะไรต่างๆ คุณสำรวจตัวเองนะครับ มันมีความอยากเกิดขึ้นมานะครับ การจ่ายเงินตามกระแสหรือเขาเรียกว่าการแบบที่คุณไล่ตามอะไรบางอย่างจนเกินไปหรือตามกระแสจนเกินไปอะครับ หรือสภาพแวดล้อมที่มันเป็นพิษอะ ระวังแบบเขาเรียกว่าระวังพลังงานเหล่านั้นนะครับ คุณต้องมีสติดีๆนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องราวของ มันเป็นได้ทั้งมีคนมายืมเงินคุณหรือคุณจะไปแบบ ยืมเงินหรือกู้เงินนอกกระแสนะครับหรือนอกระบบอะไรแบบเนี้ย ระมัดระวังไม่ต้องไปสร้างอะไรเพิ่มไม่ต้องไปสร้างหนี้เพิ่มการที่คุณแบบ ไม่มีหนี้อ่ะ คือ ความประเสริฐจริงๆผมแค่ต้องบอกแบบนี้นะครับก็โทนพลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณนะครับขอบคุณครับ